โอ้ยพี่นิกกี้มา พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
ลองถามพี่ๆหน่อยสิไอ ไอ collab อะเขาอยากให้ collab กับใครมั่ง
อ๋อได้ค่ะได้ พี่พี่คะอยาก collab กับใครบ้าง
ระหว่างป๋องกับ ป๋องระหว่างระหว่างป๋องป๋องกับหน่อยอนันตปัจชเย เอาใครก่อน
พี่พี่อ่ะมาระหว่างพี่หน่อยกับพ่อป๋อง
พี่พี่
พี่พี่อยากให้ collab กับใครคะ
ระหว่างป๋องนะครับ
พ่อป๋องโอ้ย
ถ้าป๋องก็อาจจะเป็นเอ่อ demonmade เอ่อปากเลอะปากเลอะปากเลอะเลือดเลียเมนนะครับ หรือว่า
พ่อ
อนันตปัจชเยนะครับ ไอ้ป๋องแม่งมาแรงว่ะ
อ่ามีแต่พ่อป๋องใช่ใช่มีแต่มีแต่พ่อป๋องหมดเลยค่ะพี่นิกกี้
เหรอเอองั้นเดี๋ยวบอกพ่อป๋องดีกว่า
พ่อครับพ่อ
ป๋องสิเฮ้ยป๋องแม่งมาแรงว่ะ
ใช่ก็คือพ่อหมดเลยยังไม่เจอแบบพี่หน่อยเลยตอนเนี้ย
เอองั้นเอาป๋องกันดีกว่า แต่น้องน้องน้อยคุยกับพี่ก๊อฟแล้วใช่ไหม
คุยแล้วค่ะพี่ก๊อฟบอกว่าจะเริ่มเดือนกุมภาแต่เดี๋ยวประประชุมก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาไหมพี่พี่เอาไหมพูดได้เลยไหม อ๋อยังนะยังนะ
เซอร์ไพรส์ดีกว่าค่ะ
ตัวการ์ตูนพี่เดี๋ยวไปเอ็กกับตัวการ์ตูน ตัวการ์ตูนพี่เป็นตัวการ์ตูนถูกลิขสิทธิ์
เพิ่งรู้ว่าลิขสิทธิ์แพงมาก อย่า spoil อ่า แต่ค่าลิขสิทธิ์แพงมากนะคะพี่พี่
แล้ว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 ระหว่างเก้าเก้าสองกับ G Class ชอบอะไรมากกว่าพี่ถามไม่เฉย เก้าเก้าสองกับ G Class กับ จี หกสาม ชอบอะไรมากกว่าครับ
เอาแล้ว
ได้เลยพี่หล่อไหมน้องได้ครับใส่ได้ครับ
สอง
พี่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 รอติดอ่างนิดนึงนะพี่ต้องใช้คำว่าพี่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 รอไหมน้อง
แต่เก้าเก้าสองมาแรงนะคะพี่นิกกี้
หรอ เออเออ เอฟ ซี พิมพ์เก้าเก้าสองเต็มเลย ไม่เอา เอ็ม สี่ ไม่เอา เอ็ม สี่ โอ้ย แต่ก็อยากได้นะ เอ็ม สี่ พี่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 รอไหมน้องนี่นะ คำนี้นะเดี๋ยวไปคุยกับพ่อปองกัน
ค่ะได้ค่ะ
เขียนว่าพี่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 หล่อไหมน้อง
ได้ค่ะ เก้าเก้าสอง ส่วนส่วนใหญ่มีแต่เก้าเก้าสองนะคะ
ได้พี่ไม่มีหลักฐานเป็นแรงบันดาลใจเถอะครับทำมันเก็บตังค์ก่อนตังค์ไม่ไม่มี
เอาแหวกเนี่ยแหวกไม่ได้ค่ะแหวกไม่ได้
โอ้พี่ที่สูงไม่ได้แล้วพี่ตอนนี้ผมเก็บตังค์พี่ตอนนี้ผมทำงานพยายามทำงานเก็บตังค์ก่อนครับ
ใช่พี่นิกกี้ขยันมากช่วงนี้ค่ะขยันแบบขยันมาก
โอ้หมดแรงเลยผมอะ กลับบ้านปุ๊บหมดแรง รถอะไรก็ได้ฟิล์มดำพอใช่พี่ฟิล์มต้องดำแล้วเพราะล่าสุดไป มอเตอร์เวย์แม่งโดนถ่ายแล้วดีนะไม่เห็นคนนั่ง ดีไม่เห็นคนนั่ง
เกือบไปแล้ว
แต่เห็นคนนั่งนะฮ่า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 ฮานากา
เก็บตังค์
ได้พี่วานเดี๋ยวผมไปผมอะไรนะพี่รอสักแป๊บนึง เมื่อไหร่จะพามาเปิดตัวไม่มีแล้วพี่แมวแล้ว แมวแล้ว ถ้าเปิดตัวก็ทีเดียวเลยตื่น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 เลยตื่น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 เลยทีเดียวเลย
ดีค่ะดี
ฟ้องพวกกวนส้นตีนบ้างนะครับพี่ไปหานี่มาดิไปหาทนายใหม่อ่ะ ทนายใหม่ใครที่แบบอยากรวยอ่ะ
อืม
ไปหาฝากไปหาหน่อยดิพี่ทนายใหม่อะพี่ ทนายเรียนจบที่อยากรวยอ่ะ ไปไป search ชื่อผมแล้วไปหาเคสฟ้องอ่ะ
เยอะ
<laughs> รวยเลยมั้ง
ท้องเลย
ตอนท้องคืออะไรพี่ตอนท้องเลยหรือต่อยท้องเลย
ถ้าจะบอกว่ารอตอนท้องเลยหรือเปล่า นั่นหรอ โหพี่ตั้มรอเลี้ยงหลานโอ้โห โห
ผมอาจจะเป็นหมันว่ะพี่เนี้ยผมว่า
ทำไม
ผมอาจจะเป็นหมันนะพี่ หลายคนนะสมัยเด็กๆแม่งเลิกกับผมอะเลิกปุ๊บอ้าว ท้องแต่งงานเลิกปุ๊บท้องแต่งงานแต่ไม่มีเด็กติดอ่างสักคนนึงแสดงว่าปลอดภัย ลองยังล่ะครับลองอะไรพี่ จี ที อาร์ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยเลยครับยังอยู่ครับแต่ จี ที อาร์ ขับดีพี่ จี ที อาร์ ขับดีมากผมชอบมาก ผมแอบไปต่างจังหวัดสองรอบแล้วโอ้โหขับดีเลยอะ
แต่ซื้อรถ
ดีจริงขับดีจริงนิ่งมาก จี ที อาร์ ขับดีแบบดีเวอร์เลยอะชอบมาก
แต่ถ้าขับถ้าซื้อแล้วได้ขับจริงก็โอเคนะคะพี่นิกกี้แบบจะได้ไม่ต้องแบบ
ให้จี ที อาร์ เนี่ยเหมือนเริ่มคุ้มแล้วพอขับ
ค่ะใช่
ไปต่างจังหวัดสองรอบแล้วพี่ เฮ้ยไม่สองนี่ว่าสามแล้วนี่ว่า
ช่วงล่างดีเวอร์อ่า แต่น่าจะขับคุ้มที่สุดแล้ว ลองจาก บี เอ็ม ก็น่าจะเป็นคันนี้
แอบไปดิพี่เปิดไม่ได้ผมต้องแอบทำอะไรผมแอบหมดอะ เบาะหลังแคบไปหน่อยนั่งได้พี่เคยยัดไปแล้วสองหนึ่งได้อยู่ <laughs> หมายถึงกระเป๋าสองใบ
โอเคค่ะ
นี่นี่เคนพลอยเคโกะยังส่ง TikTok Universe อยู่อีกเหรอเคนพลอยเคโกะเนี่ย
ใช่ค่ะยังส่งอยู่ตลอดเลยแล้วส่งทีละโอ้โหกี่ลูกอะพี่นิกกี้เยอะมากนี่นี่ส่งไม่หยุดเลยอู้
โหสุดยอดเลยเคนพลอยเคโกะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่แอม
โอ้สวัสดีครับพี่เหนือพุ่งใต้สวัสดีครับพี่แอมผมอุ่นกินพรุ่งนี้นะพี่วันนี้ยังไม่ได้กินเลยแต่แช่ตู้เย็นไว้แล้วครับ ได้น้องไอ้แวะมาน้องไอ้แล้วรถแรกเราส่งเมื่อไหร่น้อง
เออไม่เกินวันศุกร์ค่ะพี่นิกกี้ไม่เกินวันศุกร์จะเริ่มส่งล็อตแรกค่ะ
โอเคพี่ขอเสื้อยืดเพิ่มด้วยได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปเพิ่มให้พี่นิกกี้ค่ะ
โอเควันศุกร์ใช่ไหม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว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 ทั้งหมดจะส่ง เมื่อไหร่อ่ะ
เออจริงๆตอนเนี้ยส่วนที่เราแจ้งไว้ประมาณสองร้อยตัวถ้าเป็นสเวตเตอร์สองร้อยตัวกับห้าร้อยอ่ะจะไม่เกินอาทิตย์หน้าจะหมดค่ะแต่ว่าถ้าส่วนที่เกินอ่ะจะจะขอเวลานิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ยสั่งผ้าสเวตเตอร์ไปพอดีผ้าสเวตเตอร์ตอนเนี้ยคือด้วยความที่สเวตเตอร์มันเยอะพี่นิกกี้ซื้อผ้ามันไม่พอ ก็เลยจะต้องใช้เวลาแต่ว่าไม่เกินกลางเดือนกุมภาได้แน่นอนค่ะพยายามเร่งให้อยู่ในส่วนของสเวตเตอร์นะคะถ้าแบบว่าแต่สเวตเตอร์ก็จะไม่เยอะ
อ๋อ
ขาดที่ไม่เยอะค่ะพี่ขาดไม่เยอะ
อืม
แต่เสื้อยืด
โอเค
เสื้อยืดจะส่งให้หมดภายในเอ่ออาทิตย์หน้าค่ะ
อ๋อโอเคจ้า
ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปบิ้วพ่อพ่อป๋องนะครับ ได้โอเคจ้า
ค่ะพี่กี้สวัสดีค่ะ
ไลฟ์ไหม ไว้เจอเจอกันนะ
ได้ค่ะพี่กี้เจอกันวันศุกร์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้สองพัน สองพันกว่าตัว
โอ้ย
แล้วบอกเป็นเพราะกู
ลงดูถูกจังหวะด้วย
โทษกูอีก
แล้วทำไงพี่
บอกเป็นเพราะกูเลยรถเลยชน
เอาเรื่องรับจบ เดี๋ยวประกันได้ยิน อุบัติเหตุไงพี่เป็นอุบัติเหตุ ผิดที่ลง นั่นเลยครับดิ พอลุง อุ้ยบางซาสวัสดีครับ บางซาเข้า
เฮ้ย บางซาบางซา เอฟ ซี โกลันนี่
ใช่บางซาบางซา
บางซาไม่เจอนะบางซา
พูดครับสิว่า เสียดายเปอร์เซ็นต์ที่ TikTok หักจังโห TikTok น่าจะเป็นโนหนึ่ง
TikTok เนี่ยคงเกรงใจพี่เคนทาโร่แล้วล่ะกูว่า
ใช่พี่น่าจะแบบ พี่พอก็ได้นะ
ถ้ามีเลี้ยง TikTok ประจำปีอะกูว่าต้องเชิญพี่เคนทาโร่ไปนั่งหัวโต๊ะละ
<laughs> เป็นผู้บริหารเลยเหรอพี่ เป็นผู้บริหาร TikTok Thailand
มีสิทธิ์ไหมพี่พี่เคนทาโร่เป็นผู้บริหาร TikTok Thailand มีสิทธิ์ไหม
ก็ไม่แน่นะ
แบบคีย์แบบคีย์
ซื้อหุ้นอะไรอ่ะ
universe ได้เองอะ
<laughs> ก็น่าตอนนี้สุดๆแล้วก็น่าจะมีพี่เคนคนเดียวแหละ
มีพี่เคนก็กูเกิดมากูไม่เคยได้ universe พี่เคนให้กูอะ
รู้แรกเลยผู้ชายคนแรกด้วย
โอ้ย ตอนนั้นกูรวยเลยกูมีเหรียญแจกผู้หญิงสี่หมื่นเหรียญ ตอนนี้หมดโอ้ย
ตอนนี้หมดส่งเหรียญให้พี่นิกกี้นะครับพี่สบายพี่
ตอนนี้ เหรียญหมด ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
ชมโอนาน่าหน่อยอย่าชมเลยพี่
ค่อย โอ้โหโอนาน่า หมดคำจะพูดกับแม่งนะพี่เมื่อกี้ฟังบอบู บ่นแม่งอยู่นะ โอ้ย
โอดกะโอด <laughs> โอ้ย ออมบอบอไลท์
เมื่อมึงไปชวนบอบอไลฟ์ดิเดี๋ยวกูเข้าไปดู โอเคกู
ผมไม่รู้จะชวนคุยอะไรอะพี่
ไปไปเลยเป็นตัวแทนกูไปเลย
ได้เดี๋ยวผมไปแกล้งให้
โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่สวัสดี